สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่ร่อนดีมากอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกันเลย มาดูวิธีพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพับครึ่งกระดาษทางยาวนะคะ นะคะ พับเข้ามาเลย จัดส่วนมุมของกระดาษให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย นะคะ เมื่อกางออกก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมค่ะ พับเข้ามาเลย ให้อีกฝั่งหนึ่งชิดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ นะคะ แล้วรีดได้เลย แล้วเปิดออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็พับอีกข้างหนึ่งค่ะ พับเข้ามาเลย นี่นะคะ เมื่อกางออกเราก็จะได้เส้นทั้งสามเส้นตัดกันนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับเส้นตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะพลิกกลับมาด้านหลังนะคะ ใช้นิ้วกด ตรงบริเวณจุดตัดนะคะ แล้วพับลงมาได้เลย จัดให้เส้นแบ่งครึ่งกลางตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วรีดด้านบนได้เลย นี่นะคะ แล้วกางออกนะคะ แล้วพลิกกลับมาหน้าเดิมนะคะ นะคะ แล้วใช้นิ้วกดบริเวณจุดตัดตรงกลางนะคะ แล้วบีบทั้งสองข้างเข้ามาพร้อมกันแบบนี้ค่ะ แล้วกดด้านบนลงมานะคะ นะคะ เมื่อได้แบบนี้เราก็รีดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ นะคะ รีดซ้ำตรงกลางอีกรอบหนึ่งนะคะ นะคะ จับทั้งสองแผ่นพลิกกลับมาค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ให้ขอบด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ นะคะ พับขึ้นมาเลย แล้วเปิดออกนะคะ เราก็จะได้เส้นทะแยงตรงนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนเดิมนะคะ แต่ว่ามาให้มุมนะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ พับเข้ามาเลย ซึ่งขอบด้านบนก็จะตรงกับรอยที่เราพับเมื่อกี้นี้พอดีนะคะ นี่นะคะ เมื่อกางออกเราก็จะได้เส้นทั้งหมดสองเส้นแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับเอียงเข้ามาแบบนี้นะคะ โดยให้รอยแรกนะคะ เส้นแรกที่เราพับนะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางตัวนี้นะคะ นี่นะคะ จัดให้เส้นแบ่งครึ่งกลางกับรอยแรกที่เราพับตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพลิกกลับมาค่ะ นี่นะคะ โดยพับตามรอยพับรอยแรกมานะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาเลย หลังจากนั้นก็พับส่วนนี้ลงมาค่ะ
เบิ่งติล่ะ
นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ดูตัวอย่างอีกรอบนึงนะคะ ของอีกข้างนึงนะคะ นะครับ อันดับแรกนะคะ ให้พับส่วนนี้ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย แล้วเปิดออกนะคะ เราก็จะได้เส้นนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะ มาตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางด้านล่างนี้นะคะ ซึ่งขอบด้านบนก็จะตรงกับรอยที่เราพับรอบแรกนะคะ นะคะ แล้วรีดได้เลย
ยาวไปยาวไป
นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับเอียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ โดยให้เส้นรอบแรกนะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางค่ะ นะคะ แล้วรีดได้เลย นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพลิกกลับมาค่ะ นี่นะคะ โดยพับตามรอยที่เป็นรอยพับรอบแรกนะคะ นะคะ พับออกมาเลย หลังจากนั้นเราก็จะพับส่วนนี้ลงมาค่ะ นี่นะคะ นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับมุมสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ พับลงมาเลย นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเลย นะคะแล้วรีดให้เกิดรอยแบบนี้นะคะ แล้วกางออกเล็กน้อยนะคะนี่นะคะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะพลิกกลับมาด้านหลังค่ะ นะคะพลิกเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะ ดึงด้านบนลงมานะคะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงด้านบนลงมาแบบนี้นะคะ แล้วใช้มือสองข้างนะคะบีบทั้งสองฝั่งนี้เข้ามาค่ะ นี่นะคะแล้วก็จัดด้านบนให้เป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะจัดส่วนด้านบนให้เป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับมุมด้านข้างเข้ามานะคะ นี่นะคะเราก็จะเปิดด้านในช่วยเล็กน้อยนะคะ นะคะพับเข้ามาเลย นะคะแล้วรีดได้เลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนี่นะคะเราก็จะใช้นิ้วโป้งนะคะเปิดกระดาษด้านบนขึ้นนะคะ แล้วก็พับด้านล่างเข้ามาเลย นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพลิกด้านนี้ลงด้านล่างนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเปิดส่วนนี้ขึ้นนะคะ นี่นะคะแล้วพลิกกลับมาค่ะ แล้วพับส่วนนี้ลงมานะคะ แล้วรีดได้เลย แล้วพลิกกลับมานะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเก็บส่วนนี้นะคะเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ นี่นะคะพับเข้ามาเลย พับเข้ามาตามแนวเลยนะคะ นี่นะคะก็จะให้เป็นแนวเฉียงๆแบบนี้นะคะ พับเข้ามาเลย นะคะแล้วเราก็ใช้มือรีดซ้ำอีกรอบนึงนะคะ จัดให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยแล้วก็จะเปิดส่วนนี้ขึ้นนะคะ นะคะเราพลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วพับลงมาตามรอยเลยนะคะ นะคะแล้วพลิกกลับมาค่ะ แล้วเก็บส่วนนี้นะคะเข้าไปในช่องนี้นะคะ พับเข้ามาเลย นี่นะคะ เมื่อพับเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกบทั้งสองข้างเข้าหากันได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็จัดส่วนปีกให้ตรงกันนะคะ
ยาวไปยาวไป
แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับปีกนะคะ พับลงมาเลย ให้ด้านล่างเหลือประมาณหนึ่งเซนนะคะ แล้วพับปีกอีกข้างหนึ่งค่ะ นะคะ จัดส่วนปีกให้ตรงกันนะคะ แล้วรีดได้เลย นะคะ ส่วนหัวกระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ เราก็ค่อยๆบีบแบบนี้นะคะ บีบให้แน่นๆเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามากางออกดูกันเลย นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นปากกาหรือว่าดินสอก็ได้นะคะ มาม้วนที่ปีกนะคะ นี่ค่ะ ม้วนเข้ามาเลย ม้วนมาประมาณครึ่งปีกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ม้วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นะคะ แล้วเราก็จัดปีกให้โค้งงอนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จรวดที่ร่อนดีมากอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลยนะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด